สวัสดีครับวันนี้ผมอาจารย์สุเมธ พบประเสริฐนะครับจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสายไฟฟ้าในรูปแบบต่างๆนะครับในระบบแรงต่ำที่เราใช้กันในบ้านเรือนก็จะมีอยู่หลายลักษณะด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูนะครับในเรื่องของเครื่องมือและอุปกรณ์ที่เราใช้กันในวันนี้ว่ามีอะไรบ้างสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็จะต้องใช้แล้วก็สำคัญมากอันดับแรกเลยเรามาดูจากทางด้านซ้ายมือของเราก็จะมีหลายอย่างมากนะครับเครื่องมือที่ใช้ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดีแต่สิ่งที่ผมใช้วันนี้ก็คือคีมนะครับอันนี้เป็นคีมช่าง ที่ใช้ในการ จับตัดหนีบได้ทุกอย่างเลยก็จะมีขนาดที่มัน6นิ้ว7นิ้ว8นิ้วอย่างนี้นะครับต่อไปก็จะมี คัตเตอร์นะครับคัตเตอร์ที่ใช้ในการปอกสาย มีหลายรูปแบบนะที่เลือกใช้นะผมก็เตรียมมาทั้ง3แบบเพราะว่านะใช้งานได้หมดนะครับขึ้นอยู่กับหน้างานขึ้นอยู่กับลักษณะของงาน เราก็จะมีคีมตัดสาย แบบนี้ครับ นี่คือคีมตัดสายที่ใช้เป็นคีมตัดอย่างเดียวนะครับบางตัวจะเป็นตัดปอกนะจะมีร่องตรงกลาง แล้วก็มีคีมปากแหลม คีมปากจิ้งจกบ้างแล้วแต่คนจะเรียกนะครับถ้าผมเรียกว่าคีมปากแหลมคีมปากจิ้งจกบ้างนะครับเอาไว้หนีบในที่แคบไว้หนีบในมุมต่างๆนะก็จะใช้กันก็คือตัวนี้ ก็ จะมีคีมปอกสายนะครับเป็นแบบอัตโนมัติขึ้นมานิดนึง แล้วก็มีคีมตัด ตรงนี้ผมก็ชอบใช้เหมือนกันเป็นปากขอเป็นปากนกแก้วนะครับก็ใช้ดีทั้งมีทั้งตัวเล็กก็ตัวใหญ่เพราะบางทีเราตัดสายที่ใหญ่ก็ต้องใช้ตัวที่มันใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงในเรื่องของเครื่องมือกันอีกทีนึงเนาะตอนนี้เราแค่ที่ใช้งานอย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูในเรื่องของอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้เราต่อสายสิ่งที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของสายไฟ สายไฟที่ใช้วันนี้นะครับผมเลือกใช้ขนาดที่ เล็กนิดนึง นะครับเป็น THW แล้วก็ VAF นะครับนี่คือ VAF สายที่เดินภายในบ้านตีกิฟของเราเนี่ยแหละเป็นสีขาวจำนวน2ชั้นนะครับข้างในก็มีทองแดง2แกน แล้วก็เป็น VHF เป็นทองแดงฝอยเป็นสายอ่อนนะครับที่เอาไว้ใช้ไวริ่งในตู้ control นะครับนี่ สีไม่ต้องพูดถึงกันเพราะว่าสีมันมีหลายสีแต่ผมหยิบมาใช้แค่ที่เท่าที่มีอยู่เป็นเศษสายที่เราเตรียมไว้นะครับนะ แล้วก็มีนะครับสายอ่อน ที่ใช้เดินพวกปลั๊กพัดลมนะครับเอามาทำปลั๊กนะเป็นทองแดงฝอยที่ปลาย นะครับเป็นทองแดงฝอยนี่มีขนาดอันนี้เราอาจจะพบเจอกันบ่อย สายอ่อนกับสายแข็งเวลามาต่อกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากทำให้มันอยู่เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าทำอย่างไรแล้วมันต่อแล้วถึงจะอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มการต่อในลักษณะแบบแรกเลยที่ใช้งานกันเป็นประจำนะครับ แบบที่1นะเรียกว่าการต่อแบบหางเปียหรือ Pigtail Joint นะครับจะใช้กันในเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าในบล็อกต่างๆ junction box ในบ้านนะครับในอาคารต่างๆเรามาดู การต่อแบบหางเปียเราทำยังไงอันดับแรกนะครับเราก็หยิบสายไฟขึ้นมาเป็น THW นะครับหรือจะ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้แต่วันนี้ผมเลือกใช้ขนาด 1.5 นะครับก็เราทำการปอกสาย นะครับหยิบสายขึ้นมาทำการปอกยาวหน่อยได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายาวแล้วตัดออกนะเส้นแรกนะครับเส้นที่2นะโดยประมาณนะครับ2นิ้วก็ได้ครับนะจะใช้คีมหรือใช้คัตเตอร์ก็ได้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนพอเราได้สายแล้วนะครับเราจะเอาขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวามันขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนอย่างผมเลือกที่ขวาทับซ้ายนะครับแล้วผมทำการ จับ เสร็จแล้วนะครับจะใช้มือบิดก็ได้ถ้าเป็นสายที่ นิ่มๆเบอร์เล็กๆเนี่ยเราสามารถที่ใช้มือบิดได้พอบิดไปเสร็จปุ๊บเราดูเรื่องของความสวยงามมันจะเป็นรูปตัว V ตลอดเวลาถ้ามันไม่ได้เป็นตัว V มันจะบิดเป็นเบี้ยวแล้วเกลียวมันจะไม่สวย ถ้าใครเจ็บมือก็ใช้คีมในการที่ทำการบิดได้ตอนนี้ผมก็จะใช้มือนะครับ เสร็จแล้ว สามารถใช้คีมได้ด้วยนะครับ คีมบิดนะครับตีเกลียว นะครับ ก็จะได้ ออกมาตามที่เราต้องการ เมื่อมันยาวเราก็ทำการตัดมันทิ้ง นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนี่ครับการต่อสายแบบนี้ไม่ได้รับแรงดึงนะครับสามารถที่จะดึงแล้วหลุดได้เลย นะแต่เป็นการต่อเพื่อที่จะให้มันใช้งานได้แล้วก็รวดเร็วนะครับเป็นจุดต่อที่ใช้ใน junction box ทั่วๆไป นะครับส่วนใครจะเอาเทปพันสายพันนะครับฉนวนห่อหุ้มนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ นี่คือแบบที่1ผ่านไป เสร็จแล้วผมก็ตัด อย่างที่2นะครับเราเรียกว่าการต่อสายแบบต่อตรงนะครับเป็นการต่อแบบต่อตรงสายแข็ง THW อันนี้ก็มีความสำคัญนะครับการต่อตรงแบบนี้ข้อดีคือสามารถรับแรงดึงได้นะครับดีกว่าเมื่อกี้หางเปียรับแรงดึงไม่ได้ เหมือนเดิมครับนะทำการปอกสาย นะครับได้2เส้นเคลียร์ให้มันตรงนิดนึง แต่ไปทำงานจริงนะครับอาจจะไม่ต้องสวยขนาดนี้ก็ได้ นะ แต่มันอยู่แล้วครับมันจะเหมือนการมัดข้าวต้มขวาทับซ้ายซ้ายทับขวา นะครับเว้นระยะ ถามว่าชิดอย่างนี้เลยได้ไหมไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราพันทับไปแล้วมันจะมีพื้นที่ให้เราได้ ทำเกลียวตีเกลียวได้นะครับมาดูนะครับผมขวานะครับทับซ้ายเสร็จปุ๊บผมจับมือซ้ายจับที่ตรงกากบาทก่อน เสร็จแล้วผมเอาเส้นที่ซ้ายเนี่ยมาพันทับเส้นที่อยู่ทางขวา นะครับแล้วผมก็เอาทาง ขวาไปทับทางซ้าย แล้วทำการบิดนะครับบิดทีเนี้ยต้องเรียงหน่อยครับนะเพื่อความสวยงาม กี่รอบนะครับมันขึ้นอยู่กับปลายสายที่เราเผื่อไว้ นะพอถึงริมๆนะครับนะ ด้านนี้ก็ทำต่อ การต่อสายที่แข็งแรงแล้วก็ แน่นไม่มีการขยับเนี่ยจะลดปัญหาเรื่องของ นิวตันมีไฟได้จุดต่อรวมได้นะครับเมื่อมันยาวนะครับสามารถใช้คีมช่วยได้เพราะช่วงนี้มันจะเจ็บมือถ้าเราไม่ใช้คีมในการที่จะเก็บเสร็จแล้วก็ใช้คีมแต่งนะครับ ยาวก็ใช้คีมแต่งนิดนึง นะครับ นี้ดึงยังไงก็ไม่หลุดครับนะเราเรียกว่าการต่อตรงนะครับของสาย THW นะเสร็จแล้วก็ตัดสายครับเพื่อนำไปใช้ต่อได้ ใส่ถุงมือก็ดีนะครับการทำงานฝึกไว้ครับจะได้มีความเคยชินนะครับนะบางคนไม่เคยใส่ถุงมือทำงานไม่ได้มันช่วยได้ครับมันทำให้คุณไม่เจ็บ นะครับ อ่ะอย่างที่สอง ต่อไปนะครับนะ เป็นการต่อนะครับสาย ในเรื่องของการต่อแยกแบบ3ทางแบบนี้ก็จะมีความยุ่งยากขึ้นมานิดนึงเรื่องของความแข็งจะต้องมีสายนะครับที่ใช้ นะเดี๋ยวผมจะ หยิบสายนะครับที่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับเบอร์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเพื่อความแข็งแรง ก็จะเป็นเบอร์ 2.5 แบบนี้เป็นการต่อพ่วง ที่สายเมนเดินทางตรงอยู่ครับ แล้วเราก็เอาสายไปเกาะนะครับ ต้องใช้นะครับเครื่องมือช่วย คือคัตเตอร์นี่ครับ1เส้นแล้วเรามีอีก1เส้น ไปพันรอบเราเรียกว่า3ทางถ้า4ทางก็ต่ออีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ผมจะแค่3ทาง ทำการกรีดนะครับ ถ้าทำอยู่กับตัวที่พื้นอย่างเงี้ยจะทำยากเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเวลาที่ไปทำงานจริงเนี่ยครับ สายพวกนี้มันจะถูกลอยอยู่ในอากาศนะครับ มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเพราะมันจะ ถูกดึงให้ตรง นะครับมันจะถูกดึงลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ปอก นะครับอย่างนี้ถ้าเรามีคนดึงสองฝั่งมันทำงานได้ง่ายขึ้นแต่เราทำเองมันก็จะลำบากนิดนึงต้องจับนะครับ ได้แล้วนะครับทีนี้ เราก็จะ ทำเอาเส้นที่มีสีน้ำตาลนะครับไปพันรอบตัวมันนะครับ พันมาข้างหน้านะครับ แล้วก็วนครับทีนี้ นะครับ ถึงช่วงนี้ก็เจ็บแล้วเราใช้ครีมช่วยครับ นะครับถ้าเราปอกพื้นที่ไว้เยอะมันก็เหลือพื้นที่ว่างเยอะนะครับนะก็ต้องพันฉนวนเก็บนะครับเพราะฉะนั้นก็เวลาที่เราจะปอกตรงกลางก็คำนวณว่าเราจะพันกี่รอบนะครับ นะเป็นงานที่3ครับเนาะ ส่วนงานที่4ที่เราพูดถึงกันเป็นการต่อสายนะครับ สายอ่อนแล้วก็สายแข็งครับเมื่อกี้ล่วงพื้นไป แบบนี้เราเจอปัญหากันบ่อยนะครับหลายคนเคยสอบถามมาเหมือนกันว่าเฮ้ยทำยังไงสายอ่อนกับสายแข็งมันพันกันไม่ค่อยอยู่เลยเวลาต่อเสร็จแล้วสายอ่อนมันชอบหลุดออกมา ครับเดี๋ยวมาลองดู ปอกสายเหมือนเดิมครับ เหนียวมาก โอ้ งานเข้า เหนียวมาก เราเรียกว่าอันนี้เป็นทองแดงฝอยครับเนาะกับทองแดงตันนะครับหรือ THW แล้วก็สายอ่อนนะครับ แล้วก็ตีเกลียว เสร็จแล้วก็เอาสายอ่อนครับพันรอบสายแข็ง ไม่ต้องคิดอะไรมากครับพันไปครับ ในระดับหนึ่งมันยาวพอแล้วนะครับเราก็ ทำการตัดออก โอเค เสร็จแล้วก็นะครับเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราทำการพับ สายที่เป็นสายแข็งครับลงมาหนีบสายอ่อนนะครับแล้วก็ถ้ามันยาวไปเราก็ตัดทำการตัด แล้วก็บีบ ทีนี้มันก็จะลดปัญหา นะครับให้สายที่เป็นสายอ่อนเนี่ยหลุดง่ายได้นะครับนี่คือวิธีการแก้ไขปัญหา โอเคครับ เพราะการต่อสายทั้งหมดตอนนี้4ครั้งละ4แบบรูปแบบเนี่ยทุกอย่างก็ต้องมีฉนวนห่อหุ้มทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้ว่าเป็นในรูปแบบของตรงนี้ทั้งหมดเลยต่อไปนะครับ จะเป็นการต่อแบบ ต่อตรงนะครับแต่เป็นการต่อแบบรับแรงดึงนะครับของสาย VAF ขนาดนี้ที่ใช้คือ2 คูณ 1นะครับนะตามเนมเพจ2 คูณ 1ทีนี้สาย VAF นะครับสองเส้นเลยแล้วกัน ครับ จะทำการต่อสายในกรณีที่สายไม่พอแล้วก็มันไม่ถึงต้องทำการต่อสาย จะต้องต่อแบบที่เป็นรับแรงดึงเมื่อกี้เราต่อแบบรับแรงดึงแล้วนะครับแต่เป็นแบบเส้นเดียวทีนี้เราจะมาต่อในรูปแบบของสาย VAF บ้างที่มีสองเส้น ก็ต้องปอกสายก่อน บางคนนะครับขึ้นอยู่วิธีการปอกสาย VAF ของแต่ละคนบางคนก็ใช้วิธีการแบบนี้ นะครับแล้วก็ ทำการฉีก ก็ได้นะครับ ข้างในก็จะเป็น ฉนวนอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นสีลายก็สีน้ำตาล ฟ้าก็คือนิวตันเนาะ เราจะไม่เอาคัตเตอร์มาปาดอย่างนี้นะครับเพราะว่าเรากะน้ำหนักไม่ได้หรอก มันจะโดนฉนวนข้างในนะครับห้ามโดยเด็ดขาดนะครับ ให้ใช้คีมนะครับเป็นคีมตัดคีมช่างต่างๆก็ได้ทำการตัด ฉนวนที่เป็นชั้นนอกออกนะ เราก็ได้มาแล้วหนึ่งฝั่ง อีกหนึ่งฝั่งผมก็ทำวิธีการ ใช้คัตเตอร์กรีดทีนี้กรีดเรากรีดเบาๆนะครับเบาๆเราตรงกลางกะให้ตรงกลางเพราะตรงกลางระหว่างสายกับสายเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วนะครับกรีดเบามากเลยพอถึงเส้นสุดท้ายเนี่ยตรงที่เราจะฉีกแล้วนะครับเรากรีดให้มันขาดเลย นะครับลงให้มันขาดเพื่อที่เราจะทำการจับได้นะครับ เกี่ยวคัตเตอร์มากเก็บคัตเตอร์ก่อน แล้วเราก็ ฉีกมันออกง่ายเหมือนกันนี่คืออีกรูปแบบแต่ต้องวางกับพื้นนะครับไม่แนะนำให้เอามือไปวางอย่างนี้นะครับแล้วก็กรีดไม่ได้นะครับอันตรายเราพลาดมาไม่คุ้ม บางคนไม่ได้ใส่ถุงมือ อันนี้ก็ ยากนิดนึง บางคนไม่ได้ต่อลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองดู เวลาต่อเราก็ต้อง น้ำตาลกับน้ำตาลฟ้ากับฟ้านะครับให้เจอกัน เพราะลายกับนิวตันมันแยกกันอยู่แล้วนะ ทีนี้เราทำการปอกสายเราจะต้องปอกนะครับสองเส้นเนี่ย ถ้าเราต่อตรงกันมันจะเป็นปุ่มเป็นก้อนแล้วบางทีฉนวนมันหลุดเนี่ยครับนะแล้วทองแดงมันแตะกันเพราะในจุดเดียวกันเราจะให้มันแหลกกันเราเรียกว่าแหลกหรือว่าเยื้องกันนะครับ ทำการกัดนิดนึงครับ เป็นวิศวะนะครับวิศกะครับตัวนี้ เมื่อเส้นหนึ่งสั้นเส้นหนึ่งก็ต้องยาวครับ อันนี้ก็ต้อง ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ถ้ามาวางกันแล้วนะครับ นี้ ขออีกหน่อยหนึ่ง จะได้ออกมาที่มันเท่ากันนะครับทำการทาบก่อน เสร็จแล้วนะครับเราเริ่มการต่อที่ สีน้ำตาลก่อน เก็บสีฟ้าไปก็กลับเข้ามาหลักการเดิมนะครับ ขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาได้หมดนะครับ วิธีการต่อสายมันมีมากกว่านี้นะครับยังมีมากกว่านี้แต่อันนี้ผมเอาแบบที่เราใช้งานกันประจำนะครับ เอามาทำให้ดู ถ้าใครอยากได้อะไรที่มันมากมายกว่านี้ก็นะครับทักส่วนตัวมาได้นะครับ หรือว่าหาดูได้นะครับไม่ยากพวกนี้เดี๋ยวนี้ เห็นแล้วหนึ่งด้านเห็นไหมครับทีนี้พอมาเจอด้านนี้นะครับเห็นไหม เวลา นิวตันมันเจอกับลายไม่ได้พอมาจบด้านนี้ มันจะ ไม่ตรงกันแล้ว นะครับเราต้องหลบมันเขาเรียกว่าแหลบนะครับ มันยาวเกะกะ เวลาตัดนะครับระวังนะครับบางทีมันเด้งเข้าลูกตานะครับ ก็อย่าหันเข้าไป ใส่หน้าเพื่อนนะครับถ้ามีเพื่อนอยู่ใกล้ๆหรือก็ หลับตานิดนึงเวลาช่วงที่ดึง นะครับก็จะได้ ลักษณะออกมานี่ครับแหลบหลบกันพอดีเลยครับเห็นไหม แล้วเราก็พันฉนวนนะเทปพันสาย นะครับมันก็จะไม่เป็นปมที่ใหญ่แต่ถ้าเราให้มันตรงกันเนี่ยมันจะเป็นปมที่ใหญ่แล้วก็ไม่สวยงามมันจะนูนขึ้นมาเลยครับ ก็ ตอนนี้เราก็ได้การต่อสายทั้งหมด5รูปแบบนะครับ5รูปแบบด้วยกันเคลียร์นิดนึง เรามาดูครับ5รูปแบบ สรุปนิดนึง นะครับว่ามีอะไรบ้าง แบบแรกเป็นการต่อตรงแบบ pigtail joint นะครับหรือแบบหางเปียนั่นเอง แบบที่2ที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้ก็คือการต่อตรงสาย THW นะครับ แบบที่3ที่เราได้ทำการต่อไปก็ แบบสายอ่อนกับสายแข็งนะครับวิธีการ แล้วก็แบบที่4เป็นการต่อแยกแบบ3ทางนะครับ แล้วก็แบบสุดท้ายที่เราทำกันเมื่อกี้เลย ต่อตรงสาย V AF เนาะก็ วันนี้ก็ได้5แบบ นะครับเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของต่อไปคลาสต่อไปครับผมที่ผมทิ้งท้ายไว้ในเรื่องของการต่อปลั๊กไฟนะครับ พวก ทำยังไงสวิตช์ไฟปลั๊กไฟต่างๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับใช้เทปพันสายใช้ไวนัทนะครับหรือว่าเป็นหางปลาที่ผมเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ แค่นี้ครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย ครับ